สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวธัญชนก ธัญญผล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนาค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หนึ่งนะคะ วิญญาณนิยม วิญญาณนิยมในภาษาลาตินนะคะ แปลว่าชีวิต จิตวิญญาณ หรือว่าจิตใจค่ะ ความหมายนะคะ ทางความเชื่อของทางศาสนา จะมีความเชื่อว่าสิ่งของสถานที่สัตว์นะคะ มีสารัตถะทางจิตวิญญาณ ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างออกไปของเฉพาะตนค่ะ ลัทธิวิญญาณนิยมนะคะ เชื่อว่าสรรพวัตถุสรรพสัตว์ รวมถึงต้นไม้ ลำธาร สภาพอากาศ ก้อนหิน รวมไปถึงคำพูดด้วยนะคะ ล้วนมีจิตวิญญาณเป็นของตนเอง ลัทธิวิญญาณนิยมนะคะ เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีอยู่ก่อนศาสนาทุกรูปแบบ ทัศนคติทางจิตวิญญาณนะคะ ความเชื่อเหนือธรรมชาติแรกของโลก พบย้อนไปเมื่อก่อนถึงยุคหินแรกค่ะ เป็นสมัยที่มนุษย์ยังท่องไปตามป่านะคะ เพื่อล่าสัตว์เก็บรวบรวมของป่า และสื่อสารกับจิตวิญญาณของธรรมชาติ ในแง่ความเชื่อแบบนี้นะคะ เป็นความเชื่อของศาสนาเชมัน หรือลัทธิที่นับถือพ่อมด หมอผี ที่เชื่อว่าเป็นผู้สื่อสารกับธรรมชาติได้ค่ะ จึงเป็นความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับแบบวิญญาณนิยมค่ะ เชมันหรือแชมันนะคะ เป็นความเชื่อของกลุ่มบุคคลที่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ รักษาโรคด้วยวิญญาณ หรืออาจเชื่อว่าสามารถควบคุมอากาศได้ เดินทางไปยังภพต่างๆได้ ภพต่างๆนะคะ คือภพระหว่างโลกมนุษย์และภพของโลกวิญญาณค่ะ ประเภทของเชมันนะคะ มีอยู่สี่ค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ คนทรง คนทรงนะคะ คือผู้ที่ใช้ร่างเป็นตัวกลางเพื่อสื่อสารระหว่างภพค่ะ แบ่งเป็นสองแบบคือ คนทรงวิญญาณ ใช้ร่างของตนเองนะคะ เพื่อสื่อสารกับวิญญาณต่างๆ สองนะคะ คนทรงเจ้า ใช้ร่างของตนเองเพื่อสื่อสารกับเทพเจ้าต่างๆค่ะ ประเภทที่สองนะคะ คือผู้ไล่คาถา ผู้ไล่คาถานะคะ คือผู้ที่ฝึกฝนวิชาด้านมืดโดยเฉพาะเพื่อมาใช้ในด้านต่างๆ เช่นนะคะ ทำให้ผู้อื่นโชคร้าย เจ็บป่วย ควบคุมวิญญาณนำมาเป็นทาส หรือว่าใช้คาถาเพื่อทำร้ายโดยตรงค่ะ สามนะคะ ผู้เผยพระวจนะ คือผู้ที่สามารถติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าได้ ความสามารถหลักนะคะ คือการทำนายอนาคต รับความรู้มาเพื่อสอนต่อ รับพลังจากพระเจ้าได้ และแจ้งเตือนภัยแก่ผู้คนค่ะ สี่นะคะ ผู้เห็นสิ่งต่างๆ เป็นผู้ที่มีความสามารถล่วงรู้สิ่งต่างๆในอนาคตได้ ความสามารถคล้ายกับผู้เผยพระวจนะค่ะ แต่ลักษณะรับรู้ต่างกัน ผู้เห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ได้โดยผ่านสัมผัสของตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ คือธรรมชาติเทวนิยม จากการพัฒนานะคะ ต่อมามนุษย์ได้มีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณมากขึ้น ได้เข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาวิญญาณเหล่านี้ว่าเทวดาหรือเทพเจ้าค่ะ เทพเจ้าเหล่านี้นะคะจะสิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคนี และพระคงคา เช่น ศาสนากรีกโบราณนะคะ เป็นต้น นอกจากนี้นะคะยังนับถือผู้ที่ตนเคารพนะคะ เช่น บิดามารดา บรรพบุรุษ วีรบุรุษ ว่าเมื่อตายไปแล้วจะกลายเป็นเทพ สิงสถิตอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วไปนะคะ เช่น บ้านเรือน หรือที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าผีบ้านผีเรือนค่ะ ศาสนากรีกโบราณนะคะ หรือว่ากรีกโรมัน ชาวกรีกโบราณนับถือธรรมชาติ เชื่อว่าพลังลึกลับนะคะ สามารถให้คุณและให้โทษได้ เกิดเพราะว่ามีเทพเจ้าดลบันดาลให้เป็นไปค่ะ ชาวกรีกนับถือเทพเจ้าหลายองค์ เทพเจ้าตามความเชื่อของชาวกรีกนะคะ มีหน้าตา มีอารมณ์ มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ค่ะ แต่มีพลังเหนืออำนาจเหนือกว่า ตามตำนานเทพกรีกนะคะ เทพที่สูงสุดคือเทพซุสค่ะ เป็นเทพบิดาของบรรดาเทพทั้งหลาย สถิตอยู่บนยอดเขาโอลิมปัส มีชายาชื่อว่าเฮล่านะคะ เป็นเทพีแห่งสวรรค์ และเทพีแห่งการแต่งงาน นอกจากนี้นะคะยังมีเทพอื่นๆอีกมากมายที่มีหน้าตาแตกต่างกันออกไปค่ะ มารู้จักเทพทั้ง สิบสอง องค์กันค่ะ เทพที่หนึ่งนะคะคือซุส ราชาของทุกเทพนะคะ มีอาวุธเป็นอัศนีบาท สองนะคะ โพไซดอน เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เทพผู้เขย่าพื้นพิภพ บันดาลให้เกิดพายุ และเป็นบิดาแห่งม้าค่ะ มีอาวุธเป็นสามง่ามค่ะ สามนะคะ ดิมิเตอร์ เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรรม และการเก็บเกี่ยวค่ะ สี่ค่ะ เฮล่า เป็นราชินีแห่งสวรรค์ เป็นพี่สาวและเป็นภรรยาของซุส เป็นเทพีการกำเนิดทารก การแต่งงาน สัตว์ประจำนะคะ คือนกยูง ห้าค่ะ แอริส เป็นเทพแห่งสงคราม สัตว์ประจำคือเหยี่ยว หรือว่าสุนัขมังกรไฟค่ะ หกค่ะ อพอลโล เทพแห่งการทำนายกีฬา การรักษาโรค เป็นเทพแห่งพระอาทิตย์ สัตว์ประจำนะคะ คือนกกาเหว่าหรือว่าห่านค่ะ เจ็ด อาร์เทมิส เทพีแห่งดวงจันทร์ และการล่าสัตว์ น้องสาวฝาแฝดของอพอลโลเองค่ะ แปด ค่ะ เฮอร์มีส เป็นเทพแห่งการค้าและโจรกรรม เก้า อาธีนาค่ะ เป็นเทพีแห่งความเฉลียวฉลาดและศิลปศาสตร์ทุกแขนง สัตว์ประจำนะคะคือนกฮูก สิบ ค่ะ อโฟรไดฟ์เป็นเทพแห่งความรักและความงาม สิบเอ็ด ค่ะ เฮเฟสตัส เทพแห่งไฟโลหะและการช่าง สิบสอง ค่ะ ไดโอนิซุส เทพแห่งไวน์หรือการทำไวน์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบเทวานิยมค่ะ เทวานิยมนะคะเป็นลัทธิความเชื่อว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดเพียงพระองค์เดียวค่ะ และเชื่อว่าติดต่อมนุษย์โดยผ่านศาสดาพยากรณ์หลายองค์ เช่นนะคะ พระอัลเลาะห์ทรงติดต่อกับนบีมูฮัมหมัดค่ะ ส่วนบางศาสนานะคะนับถือหลายพระองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เชื่อว่าพระเจ้าอวตารแยกร่างได้เป็นสามองค์ค่ะ ศาสนาที่เราจะยกตัวอย่างนะคะ คือศาสนาคริสต์ค่ะ ศาสนาคริสต์นะคะเป็นศาสนาแห่งความรัก พระเจ้านะคะทรงรักมนุษย์ ทรงรักประชากรของพระองค์ ทรงสร้างสัตว์ต่างๆเพื่อมารับใช้เพื่อมาเป็นอาหารของมนุษย์ และส่งให้มนุษย์นะคะลงนรกต่อเมื่อไม่ศรัทธาในพระองค์ค่ะ ศาสนาคริสต์นะคะเป็นศาสนาเดียวที่นับถือศรัทธาในพระองค์เดียว และเชื่อว่ายังเป็นผู้สร้างโลกและผู้สร้างทุกสิ่งค่ะ โดยมีพระเยซูเป็นศาสดาค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบอเทวานิยมค่ะ อเทวานิยมนะคะเป็นประเภทนี้นะคะเป็นความเชื่อแบบว่าไม่เชื่อการมีอยู่จริงของพระเจ้าในโลกนะคะ ล้วนคิดว่าสรรพสิ่งทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เชื่อว่ามนุษย์นะคะกำหนดชะตากรรมตนเอง ทุกสิ่งเป็นไปตามปัจจัยและตามกฎกรรมของมันค่ะ ศาสนาที่เราจะยกตัวอย่างนะคะ คือศาสนาเชน หรือเรียกอีกอย่างว่าชัยนะหรือชินะ แปลว่าผู้ชนะค่ะ เกิดในประเทศอินเดียเป็นหนึ่งลัทธิที่สำคัญที่เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าค่ะ ศาสนาเชนนะคะไม่นับถือไม่นับถือเทพเจ้า ถือหลักการไม่เบียดเบียน จุดมุ่งหมายของศาสนาเชนนะคะ คือการบำเพ็ญให้หลุดพ้นจากกิเลส มีศาสดาเป็นพระมหาวีระ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ